วันนี้นะคะ อาจารย์พระอาจารย์ให้พระอาจารย์มาเกาเอาเก้าอี้แล้วก็โต๊ะนั่งหลังบ้านนะคะ ให้ทางวัดไปนะคะ เสียดายคืออยากจะทิ้งทิ้งไปก็เสียดายเอาไปให้ญาติโยม ค่ะ สวัสดีค่ะปาปูนา ยู เอส เอ นะ ไปจ้ะแม่ ค่อยเมื่อไปหาอาบน้ำ <laughs> โอ้อันนี้อันเพิ่นจะเพิ่นจะเอาไปอันสระว่ายน้ำเพิ่น จ้ะ โอ้โหโหโหฮ้อนยกโตผู้เดียวเด้อนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ นักนักกล้ามยังแพ้นะนี่
ออกสื่ออีกแล้ว
ออกสื่ออาจารย์บอกว่าออกสื่ออีกแล้ว
You got a truck?
Yeah, they have two car, another one there. นี่ค่ะ เอาโต๊ะให้อาจารย์นะคะ แดดดีมากเลยค่ะ แดดดีมาก โอ้ยนี่ เอาโต๊ะไปให้วัดนะคะ ถวายวัด ถวายพระอาจารย์เพื่อจะได้ให้ญาติโยมไปนั่งนะคะ จริงๆอะโต๊ะมันดี แต่ว่ามันอยู่หลังบ้านเพราะมันติดกับ ด้าจ้า มันติดกับทะเล มันก็เลยเป็นสนิม เพราะว่าเกลือ Honey, the stand to have two, right? For the umbrella. สองอันอยู่ติ He said it's over there. Yeah. เดี๋ยวจะไปแบกโฮมให้ เอ้ย ดูสิคักขนาดนี้นะเอ้ย อาจารย์เอาซี่ข้างหน้าบ่ดีป่ะ เอาซี่ขึ้นข้างหน้าบ่ดีป่ะ
ใช่ บ่ตัวนี้ง่ายขึ้น
Yeah. อู้ยมาเบิ่งบักมี่พี่น้องนี่บักมี่เด้อพี่น้องบักมี่ข่อยเป็นหน่วยแล้วนี่ โอ้อาจารย์อาจารย์ตรงโน้นสามลูกเลย
สามลูก
สามลูกแล้วนน
สี่ลูก
อู้ยทำไมมันโตไวอย่างนี้ล่ะ
ห้าหกลูก
โอ้มันโตไวมากเลยอาจารย์
เออ นี่เนี่ยมันมีในอเมริกาเด้อ
นี่ยังมีในอเมริกาเด้อนี่มันมันมันมีโอ้ my god มันเริ่มออกมาเรื่อยอาจารย์มันเริ่มออกมาเรื่อยแตกออกมาเรื่อยเลยนี่อาจารย์อาจารย์นี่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 อาจารย์นี่อย่างนี้นะอาจารย์ นี่เป็นอย่างนี้นะมันจะแตกออกมาได้อาจารย์นี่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 มันก็จะแตกออกมาเนี่ยนี่
แม่นแล้ว นี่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 สี่ห้าลูก
จ้า จ้า มันเริ่มแตกออกมาแล้ว
สี่ห้าลูกนะ
โอ้ยพุ่นพุ่นอยู่ข้างยอดนนก็เป็น
จิ้ม
ฮะ โอ้ยนี่นี่นี่ปักมี่ค่อยเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่ส้มส้มนี่
ส้มนาวาสูตรพันเดียวสูตรเดียวกันกับอ่า พี่อะไรนะพี่อะไรที่ลูกสาวแกถ่ายภาพนะ แกชื่ออะไรอ่ะพี่วัน
ตะวัน
เออพี่วันเนี่ยต้นไอ้พันธุ์เดียวกันกับพี่วัน
อันเดียวกันดิ
ฮะ
อันเดียวกัน
พันธุ์เดียวกันค่ะ
โอ้ดีบงาม อร่อยเด้อนะ
ย่าพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามันไม่พอน้ำ
พันน้ำ
มันไม่ค่อยพอน้ำอุ้ยกระถิน กระถินค่ะกระถินอุ้ยกระถินนี่ต้องตัดทิ้งอาจารย์แน่ใจว่าจะตัดให้โยมนะ
มามาไปเอา
โอเคเดี๋ยวอาจารย์จะตัดให้ตัดทิ้งนะคะ
เลยมา
นี่ค่ะ ดูการโหลดของอาจารย์โอ้อาจารย์สุดยอดมากในการโหลด รถกระบะเล็กๆนะคะแต่แจ๋วนะคะ เพิ่นชำนาญในการโหลดด้วยค่ะ พุ่นน่ะอุ้ยคักขนาดได้ยัน ว่ามันรถบรรทุกเมืองไทยพุ่นได้นั่นเมืองไทยแบบเป็นรถพุ่มพวงเลยแมันบ่ <laughs>